ไข่เค็ม ไข่ต้มเครื่องใน กินพอมีแฮงได้เฮ็ดงาน งานสิส่งเพิ่น ต้องฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่น เมื่อยก็ต้องอดทน หอม ชงยาหอมกิน เจ็บพอก็ตายว่า โอเคนะจ๊ะสงสัยไปเฮ็ดงานกันแล้ว เห็นคนเห็นหมู่หน่อย ไปเฮ็ดงานมาแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โคตรเพิ่นวะ โคตรมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นวะ แซ่บจ้า มาเด้อจ้า คุณสุภาพชัยศรีศรีลา มาเด้อโอเคนะคะ โจ๊กหมูใส่ไข่ บ่ได้กินข้าวบ่ปีนี้พี่น้อง บ่แล้งปานใดวะ ได้ยินแต่ข่าวทางบ้านฝนตกดีอยู่ แม่มันเมื่อย มันมันปวดตา ปวดหัวว่าซั่น อย่าเล่น ยายอ้วนก็คิดฮอดหมู่ แต่ว่ามื้อนี้ท้องก็ไคแหน่แล้ว บ่ค่อยเจ็บ เออมากินนำยายอ้วนนะจ้าโจ๊กมื้อนี้ยายอ้วนกินโจ๊ก มาเด้อจ้ามาเด้อ บ่ได้กินข้าวบ่ปีนี้พี่น้อง บ่แล้งปานใดวะ ได้ยินแต่ข่าวทางบ้านฝนตกดีอยู่ ว่าสิได้อิหยัง <laughs> คนอื่นเขาได้แล้วจำเราบ่ได้ บ่ได้ก็เล่นม่วนๆไปพี่น้อง พี่น้องกินข้าวยังน้อจ้า บางคนก็สิเฮ็ดงานแล้วแหละ ยายอ้วนก็สิเฮ็ดคือกันยายซื้อมาให้สองถุงโจ๊ก ไว้กินยามเว็นถุงหนึ่ง โจ๊กสองถุง ข้าวน้ำเป็นจั่งใดน้อทางบ้านทางเมือง งามบ่ฝนตก โรยมาให้แหน่บ่ ว่าสิบ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้ งานอันใดลูกน้องเฮ็ดบ่ได้เจ้าของก็ต้องเฮ็ดเอง เด้อพี่น้อง บ่ซั้นมันบ่แล้ว โอ้น้อ <laughs> โอ้ยให้แม่เล่นแหน่เถอะลูกเอ้ย แม่ เหงา ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เล่นพอให้หายเหงา เจ็บแล้วก็ท้องแข็งแน่น ยายอ้วน แซ่บแซ่บจ้าแซ่บแซ่บให้แม่มันเมื่อย มันมันปวดตา ปวดหัวว่าซั้น อย่าเล่น ยายอ้วนก็คิดฮอด สวัสดีพี่น้องชาวเลี้ยว ครีเอเตอร์มือใหม่ซุคน ข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โจ๊กกัน แต่ว่ามันเฮ็ดยามใดก็ได้มันงานเจ้าของ คันหมู่นี่ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้จ้า ก็ให้มันเย็นๆนิดหน่อยก็พอแล้ว แม่นบ่ ไปตาได้นะเขาบ่แล้วพ่อใหญ่มากเอ้ย เงินคำมันเนี่ย ไข่ต้มลูกหนึ่งไข่เค็มลูกหนึ่งสองลูก มีแรงบ่มีแรงก็ต้องเฮ็ดงาน แซ่บๆมาพี่น้องมาเด้อ ห้อยมาให้แหน่บ่ สู้ๆกันนะทุกคนนะ ลูกสาวเพิ่นก็บอกว่าแม่ เซาเล่นซะมันสิโจก สิแซ่บบ่มื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้สิได้เฮ็ดงานแล้วจ้า ว่าสิได้อิหยัง <laughs> คนอื่นเขาได้แล้วจำเราบ่ได้ บ่ได้ก็เล่นม่วนๆไปพี่น้อง คนละหน้าที่ พอได้กินข้าวบ่ปีนี้พี่น้อง บ่แล้งปานใดวะ ได้ยินแต่ข่าวทางบ้านฝนตกดีอยู่ ไข่ต้มลูกหนึ่งไข่เค็มลูกหนึ่งสองลูก พี่น้องกินข้าวยังน้อจ้า บางคนก็สิเฮ็ดงานแล้วแหละ ยายอ้วนก็สิเฮ็ดคือกันคนละหน้าที่ เออมากินนำยายอ้วนนะจ้าโจ๊กมื้อนี้ยายอ้วนกินโจ๊ก มาเด้อจ้ามาเด้อ พี่น้องกินข้าวยังน้อจ้า บางคนก็สิเฮ็ดงานแล้วแหละ ยายอ้วนก็สิเฮ็ดคือกันไข่ต้มไข่เค็ม อย่างละลูกอย่างละฟอง มาเด้อพี่น้องมาเด้อข้าวเช้า งานสิส่งเพิ่น ต้องเฝ้าเฮ็ดให้เพิ่น เมื่อยก็ต้องอดทน แซ่บๆมาพี่น้องมาเด้อ ใส่ทั้งหมูสับ ทั้งเมืองเขาเนาะยายอ้วน <laughs> มีแฮงแหน่เขาก็สั่งงานเอาซะเลยบาดนี้ สั่งงานแล้วเขาก็ไปข้างนอกแล้วพ่อใหญ่บ่ได้ไปนำดอก ต่างคนต่างเฮ็ดงาน แต่ว่าทาง ทางนี้บ่ค่อยตก ตกก็ตกน้อย แซ่บๆมาพี่น้องมาเด้อ ข้าวน้ำเป็นจั่งใดน้อทางบ้านทางเมือง งามบ่ฝนตก โดนๆตกเทื่อหนึ่ง บ่ต้องมาตกหลายดอกเขาหม้องเขาบ่ได้เฮ็ดนานะพี่น้องหม้องเฮ็ดนาไปตกโลด เออมากินนำยายอ้วนนะจ้าโจ๊กมื้อนี้ยายอ้วนกินโจ๊ก มาเด้อจ้ามาเด้อ ห้อยมาให้แหน่บ่ ห้อยมาให้แหน่บ่ จั่งใดจะเป็นแน่นท้องเป็นกรดในกระเพาะบ่พี่น้อง บ่ได้ไปหาหมอบ่ได้ไปซื้อยามากินกินยาทั้งไข่ต้มไข่เค็ม อย่างละลูกอย่างละฟอง มาเด้อพี่น้องมาเด้อข้าวเช้า ตกซุมื้อก็ตกโลด แถวนี้เขาเฮ็ดงานก็บ่ต้องมาตกหลายตก ได้เงินบ่ได้เงินก็จักสิ ก็เล่นอยู่ดีอะ เงินก็จักสิได้จักบ่ดอกก็เล่นมา ก็บ่เห็นมื้อนี้ก็พอไคแหน่พอมีแรงแหน่ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เล่นพอให้หายเหงา พอได้กินข้าวบ่ปีนี้พี่น้อง บ่แล้งปานใดวะ ได้ยินแต่ข่าวทางบ้านฝนตกดีอยู่ พี่น้องกินข้าวยังน้อจ้า บางคนก็สิเฮ็ดงานแล้วแหละ ยายอ้วนก็สิเฮ็ดคือกันไปเฮ็ดงานโรงงานก็ต้องเข้าตามเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้งานเจ้าของเฮ็ดเวลาเวลาใดก็ได้ เราเร่งเอาเองเรา เช้ายายอ้วนละมื้อนี้